สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้สุระชัย ชาแนลมาแล้ว หลังจากที่บ่ได้พบได้พ้อกันโดน มื้อนี้ผมมีหลายเรื่องหลายราวสิเว้าให้พี่ให้น้องฟัง จากร้านค้าเล็กๆน้อยๆนี่ว่ามันคืบหน้าไปฮอดเป็นส่ำใด บ่ว่าสิเป็นเรื่องรายรับรายจ่าย หรือว่าการทำงาน สภาพแวดล้อมอิหยังเป็นจั่งใด มื้อนี้สิเว้าให้ฟังพี่น้อง อันดับแรกผมสิพาไปเปิดตู้บุญเติมก่อน แล้วก็สิได้เว้าเรื่องรายละเอียดของตู้บุญเติมให้พี่ให้น้องฟังว่า เขาให้จั่งใด ถ้าสิสมัครเอาตู้บุญเติมมาลงหน้าบ้านเจ้าของเฮ็ดจั่งใด มื้อนี้ผมสิเว้าให้ฟัง ไปพี่น้องไปเปิดตู้ว่ามื้อนี้มีเงินอยู่ในตู้เท่าใด เปิดไว้ เพราะว่าเดี๋ยวสินอนแล้วเดี๋ยวหาวัยรุ่นมางัด <laughs> มา มาพี่น้องมา เปิดตู้ก็บ่มีหยังยากครับ เดี๋ยวไอ้ จ้า พี่เอไปหยิบเลยก็ได้ครับ เปิดลิ้นชักหยิบเลยก็ได้ หยิบเลย พอดีกำลังถ่ายหนังอยู่ <laughs> มื้อนี้เฮาก็เช็คเบิ่งว่ามีเงินเท่าใด มีเงินอยู่ 1,300 เดี๋ยวผมสิเปิดเอาตู้ โทรเอาเงินเก็บออกมาไว้ เฮาก็ใช้คำสั่งเปิดตู้ครับ เปิดตู้ออกมาแล้ว เอ๊ะ ทอนเองเลยนะครับ
โอนเงินก่อนตู้ปิด รายได้เพิ่ม
เดี๋ยวโดนงัดตอนกลางคืน ต้องเก็บไว้ เออ
เก็บไว้ดี
จ้า
คนเราไม่เหมือนกัน
ทำความสะอาดตู้และตรวจสอบช่องรับแบงค์
จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงก่อนสินอนก็เปิดเอาเงินที่ลูกค้าหยอดเติมเงินมาแต่ละมื้อ เฮาก็เปิดเก็บ เพื่อว่าถ้าเขามางัดก็บ่ได้หยัง ก็ตู้พังซื่อๆ จั่งซั้นล่ะ เอาลูกหลาเอาไปเก็บไป เดี๋ยวพ่อสิถ่ายต่ออีก ครับ ตู้บุญเติมนี่ เวลาเฮาสิเอามาติดหน้าบ้านเฮาพี่น้อง เขาสิมีกฎระเบียบว่า ต้องห่างจากตู้เก่าที่มันมีอยู่แล้วในหมู่บ้านเฮานะ 100 เมตร พอเฮาสมัครไปปุ๊บ เขาก็สิมาเบิ่งสถานที่ แล้วเขาก็สิมาเบิ่งว่ามันห่างจากตู้ที่เคยมีอยู่แล้ว 100 เมตรบ่ คัน 100 เมตร เขาจั่งสิให้เฮา แล้วมันเป็นแฟรนไชส์พี่น้อง มันเป็นแฟรนไชส์ว่าต้องซื้อแฟรนไชส์เขาเนาะ วงเงินซื้อก็ 7,000 บาท มื้อเขามาทำสัญญานั่นพี่น้อง 7,000 บาท แล้วบัดนี้พอซื้อ 7,000 บาท แล้วเขาสิให้เติมเงินไว้สำหรับให้ลูกค้าครั้งแรกเลยอะ 5,000 บาทพี่น้อง รวมไปแล้วมื้อแรกที่เขาจ่ายให้เขาน่ะ 12,000 อันนี้ผมเลือกเอาตู้แบบจอใหญ่ จอใหญ่แล้วก็ ฟืนไฟชัดเจนครับพี่น้อง มีอันเครื่องชั่งน้ำหนักพร้อมเนี่ย เครื่องชั่งน้ำหนักพร้อม มันก็ทำให้เฮาได้หลายอันหลายอย่าง ซึ่งตอนนี้บุญเติมเนี่ยเขามีการปรับปรุงเก็บค่าบริการเนาะ จาก 100 บาทฟรี เดี๋ยวนี้ 100 บาท จ่าย 3 บาทเด้ครับพี่น้อง ค่าบริการ จ่าย 3 บาทปุ๊บ แล้วก็ 200 บาทเนี่ยค่าบริการ 10 บาทแล้วพี่น้อง ลูกค้านี่ คือเว้าง่ายๆ ตั้งแต่กี้ลูกค้าน่ะสิมาเติม 100 หนึ่ง เติมแล้วก็บ่ได้เสียค่าบริการ แต่เดี๋ยวนี้ต้องจ่ายครับ เพราะว่าของฟรีมันบ่มีให้เฮาแล้ว คุมื้อนี้เขาเก็บเงิน เขาบอกว่าต้นทุนเขาสูงว่าซั่น มันดีหม่องใดวะติ มันดีตรงที่ว่ามันสิทำให้ผู้ที่เอามาติดตั้งน่ะ มีรายได้จากส่วนแบ่งที่ลูกค้ามาเติมเงินจากบริษัทบุญเติมเพิ่มขึ้น เดือนนี้แหละผมสิจั่งจะเบิ่งยอดว่าสิเพิ่มขึ้นหลายบ่ เพราะว่าลูกค้ามาเติมเงินก็มีเสียค่าบริการ คือทุกรายการเสียค่าบริการ มันสิทำให้เฮาน่ะได้ส่วนแบ่งหลายขึ้น จั่งถ้าเบิ่งว่าวันที่ 9 เนี่ย ยอดมันสิออกมาเท่าใด อันนี้ก็สิล่ะพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้าน ตอนนี้มัน 2 ทุ่มกว่า เกือบ 3 ทุ่มแล้ว มันก็เริ่มเงียบแล้ว เงียบ เงียบแล้ว บ่มีลูกค้า ผมก็เลยถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนั่นล่ะ ผู้ที่เฮาเป็นร้านค้าเนาะ เนี่ย บรรยากาศก็เริ่มเงียบแล้วครับ แต่ว่าก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆ คือร้านผมตอนนี้เปิดฮอด 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มพุ้นล่ะ คุมื้อนี่ผมนั่งเล่นไป เพราะว่าปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บ เดี๋ยวร้อยเดี๋ยวพัน มันก็ได้คือเก่าพี่น้อง บัดนี้น้ำเด้อพี่น้อง น้ำกินน้ำดื่มนะ คนทางนี้ซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ย ลงอาทิตย์หนึ่งว่ามัน 300 โลเอาโลดนะพี่น้อง เรียงกันไว้สูงท่วมหัวรถ ขายดีเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย ที่แรกผมนึกว่าหน้าฝนสิขายบ่ดี ที่ไหนได้ขายดีพี่น้อง นี่ล่ะ ขายดีพี่น้อง บัดนี้อันนี้ก็เป็นของที่ผมขายเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์ อ่ะ เข้าไปเลยครับ อ่ะ ใส่ได้ ใส่ได้ เข้าไปเลย
ห่อใหญ่
มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้อง เซลล์บ่มา ของขายดีก็โหวเหว จั่งซี้แหละพี่น้อง พวกแก๊ส พวกขนม เชลฟ์ว่างเบิด ว่างเบิดแล้วโลดพี่น้องเอ้ย เพราะว่านั่น เหล้าเบียร์ก็ยก ขายดีพี่น้อง พอดีมีลูกค้าเข้ามาพี่น้อง ก็เลยปล่อยให้ลูกค้าเพิ่นเว้ากับลูกสาวผู้ขาย เว้าต่อบัดนี้ <laughs> ลูกค้าไปแล้วเว้าต่อบัดนี้ เงินหาบ่ยากพี่น้องเอ้ย ซื้อมาขายไปบวกกำไรนิดหน่อย ซื้อมาขายไปบวกกำไรนิดหน่อย หยิบจับขึ้นมาของจั่งซี้จั่งซี้นะ หยิบขึ้นมาก็ได้กำไรโลด นี่ล่ะ ผมมอง ผมเว้าแบบตลกว่านี่ล่ะธุรกิจขายตรง ซื้อมาแล้วก็ขายไป ขายกับลูกค้าตรงๆ รับเงินกันสดๆ หน้าร้านนี่ล่ะพี่น้อง รับเงินกันสดๆ หน้าร้านน่ะ ธุรกิจขายตรงมันวะ เป็นตาอยากหัว เว้าก็ได้ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดเดือนนี้ พี่น้องขายดีบ่ ผู้ขายของคือกัน ของผมทางนี้บ่ตกเด้อ ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่ามีรายได้เดือนละ 60,000 มื้อละ 2,000 จากที่ว่าผมนิ่งมามื้อละ 1,500 กว่าบาทกำไรนะ เดือนนี้ผมสรุปยอดออกมาแล้วครับ ตัดยอดของเมื่อวานเนี่ย 30 กันยานะ วันที่ 1 ตุลาเนี่ยยอดออกมาแล้ว เฉลี่ยแล้วกำไรอะมื้อละ 1,600 กว่าแล้วพี่น้อง นิ่งมาตั้งแต่กลางเดือนพุ้นน่ะ มื้อละ 1,600 ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนี่ล่ะ ว่ามันเป็นจั่งซี้ล่ะ คุมื้อน่ะ ค้าขาย ผู้ใดว่าขายยาก ผู้ใดว่าขายบ่ดี มันแล้วแต่แต่ละคน แล้วแต่มุมมอง แต่ของผมนี่นะ พยายามปรับ พยายามที่เล็งไปหาเป้า ผมก็เฮ็ดให้เจ้าของมีกำลังใจเด้ล่ะพี่น้อง มีกำลังใจอยู่ เฉลี่ยแล้วมื้อละ 1,600 กว่าบาทแล้ว 5 เดือนหน้า 5 เดือนนี้ เริ่มวันที่ 1 นี่เนาะ 1 ตุลาเนี่ย ที่กำลังเว้าอยู่เนี่ย หาขยับขึ้นมาเหลือ 1,700 ก็แสดงว่าเฮาบ่ได้แย่ไปตามสภาพเศรษฐกิจ เฮาก็ดีขึ้น ดีขึ้นเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย แต่ว่ามันมั่นคงพี่น้อง เห็นพอล่อขึ้นมามื้อละ 1,600 ของเดือนกันยา ผมก็ตกใจเด้ว่า เออ มันสินิ่งบ่ โอ้ มันนิ่งจนว่าฮอดสิ้นเดือนนะโลด 1,600 กว่าบาทแต่ละมื้อ ถือว่าเก่งอยู่ สามารถเฮ็ดได้ขยับได้ ก็เลยมาเว้าเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องผู้เฮ็ดงาน ผู้ค้าขายคือกันนะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง บัญชีผม วันที่ 1 เดือน 9 กำไร 1,689 บาท ประเดิมช่วงต้นเดือนน่ะดีเด้พี่น้อง มื้อวันที่ 2 1,784 บาท มื้อวันที่ 3 1,664 บาท อันแถวที่ 2 อะ ผมสิเป็นรายจ่าย กินหลายพี่น้อง มื้อละ 500 เอาโลด 500 กว่าบาท 500 กว่าบาท กำไรสุทธินี่คือเงินกำไรบริสุทธิ์ตรงๆ เลยที่เหลือพี่น้อง เนี่ย กำไรตรงๆ จากมื้อวันที่ 1 อะ 1,689 บาท กินไป 500 เหลืออยู่ 1,189 บาท มื้อวันที่ 2 1,784 บาท กำไรกินไป 500 บาท เหลืออยู่ 1,284 บาท บัดนี้เอากำไรสุทธิของวันที่ 1 วันที่ 2 บวกกันนะ เริ่มเป็นกำไรสุทธิสะสมอะ มีเงินเก็บสะสมมา 2,473 บาท เห็นบ่พี่น้อง ผมสิเฮ็ดบัญชีแบบละเอียดเลย เครื่องหมายถูกนี่คือเก็บได้ เก็บได้แต่ละมื้อ เก็บได้ เก็บได้แต่ละมื้อ เนี่ย สังเกตเบิ่งว่ากำไรของเดือน 9 เนี่ย มันสิขึ้นหลัก 1,600 มาตั้งแต่มื้อแรกเลย 1,600 1,700 1,600 กว่า 1,400 1,300 1,300 พอมื้อที่ 7 วันที่ 7 กำไรพุ่งมาเป็น 2,000 กว่าพี่น้อง มันมี 2,000 มี 1,900 แล้วพี่น้องสังเกตเบิ่งหลังจากวันที่ 16 เป็นต้นมา 17 18 19 แล้วเงินสิเริ่มแบบว่า 1,900 1,800 1,900 2,000 กว่าจั่งซี้พี่น้อง จนมาฮอดมื้อสุดท้ายพี่น้อง 30 เดือน 9 1,845 บาท 1,845 บาท บาดนี้ กำไรสะสมพี่น้อง กำไรสะสมเบิ่งช่องนี้พี่น้อง กำไรสะสมที่ว่าเฮ็ดมาเบิดทั้งเดือนได้เท่าใดนะพี่น้อง ฟันมาแล้ว 49,898 บาทพี่น้อง 49,898 บาท เกือบ 50,000 พี่น้อง เดือนนี้ เกือบได้ 50,000 เดือนกันยานะพี่น้อง จั่งซั้นล่ะ เฮ็ดบัญชีให้ละเอียด ซื้อหยัง ขายหยัง ได้กำไรเท่าใด เอามาบันทึกไว้ ใช้จ่ายซื้ออยู่ซื้อกินเท่าใด เฮาฮู้เบิด ควบคุมเจ้าของได้พี่น้อง เดือนนี้กินหลาย ใช้หลาย หาเงินได้หลาย มันก็พอไปได้ มันก็พอรอด พอหยังไปได้ จั่งซั้นล่ะ เฮ็ดหยังทำหยังเฮาอย่าไปท้อพี่น้อง ของเนี่ยผมสิบอกให้เลยว่าของทุกชิ้นเนี่ยนะ กำไรมันสิบาทหนึ่ง 6 สลึงก็ซ่าง แต่มันขายได้เบิดมื้อพี่น้อง บางอย่างกำไรมันก็ฮอด 10 บาทพุ้นพี่น้อง บางอย่างก็ 5 บาท โดยส่วนหลายเนี่ยผมสิพยายามให้มันลงโตที่ 5 บาท รวยย้อนเงิน 5 บาท 10 บาทนี่แหละพี่น้อง รวยย้อนเงินบาท เงินนั่น 2 บาท 5 บาท 10 บาทพี่น้อง 10 บาทนี่ก็ว่าเจ้าของได้หลายโพด บางอย่างบางรายการนะ เฮาไปเทียบราคาจากร้านสะดวกซื้อจากห้าง แล้วเฮาก็มากำหนดในร้านของเฮา เฮาก็ขายได้ ลูกค้าเขาก็มีทางเลือกพี่น้อง ลูกค้าก็มีทางเลือก ว่าสิซื้อร้านของชำหรือสิซื้อร้านนั้นสะดวกซื้อพี่น้อง ซั่นล่ะ ผมเลยได้มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ว่าเฮ็ดหยังทำหยังอย่าท้อ ค้าขายเนี่ยแฮ่งเป็นธุรกิจขายตรงพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าจั่งซี้ล่ะ บ่ต้องจั่งซั้นจั่งซี้ดอก โอ้ย เงินหาง่ายพี่น้อง คนเฮาทุกข์ปานใดก็ต้องซื้อกิน รวยปานใดก็แฮ่งซื้อหลาย มันมีอันบังคับ เจ้าของบ่กิน ลูกเต้าก็กิน พ่อแม่บ่กิน ลูกหลานก็กิน ก็ต้องซื้อคือเก่า เฮาหามาขายโลดพี่น้อง ผมเลยมาเว้าให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องที่ทำมาค้าขายคือกัน เดือนนี้ผมก็เจรจากับผู้ที่มาส่งสินค้าผมประจำนี่นะ มาส่ง ลางเทื่อเพิ่นมาส่งบ่ทัน ผมไปซื้อร้านขายส่งก็ราคานี้ ผมก็เลยเว้ากับเพิ่นว่า เอ้า พี่ ถ้าบ่ไม่ขายในราคาที่ว่าให้ผมได้ขายส่งมั่งอะ ผมซื้อที่นี่ก็ราคานี้ ไปซื้อที่ร้านขายส่งก็ราคานี้ พี่ไม่คิดจะให้ผมทำยอดขายนะ เพิ่นก็เลยตกลงกับผมครับ เพิ่นให้กำไรผมหลายขึ้น เพิ่นขายในราคาส่งถูกลง เพิ่นยอมตัดในส่วนของเพิ่นที่ได้ ตอนเนี้ยผมมีสินค้าตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาในรอบเนี่ย ว่าที่สามารถทำเงินให้ผมได้ แต่ว่าผมบ่บอกดอกว่าเป็นจั่งใด แต่ผมเว้าให้พี่น้องฟัง ก็แสดงว่าการเพิ่มรายได้ของเจ้าของเนี่ย จากที่ว่าหาของใหม่ หาช่องทางใหม่ หาสินค้ามาใหม่ มาลงแต่ละเดือนเนี่ย เดือนนี้ผมว่ามันน่าสิดีขึ้น เพราะว่าผมได้สินค้ามาในราคาส่ง จากที่ว่าผมไปซื้อหม่องใดก็ราคานี้ แต่ตอนนี้ผมซื้อได้ต่ำ ซื้อได้ต่ำ พอซื้อได้ต่ำปุ๊บ ว่าจั่งใดก่อนน้อง
พี่เอาไปแล้ว
โอ้ เอาแก๊สไปแล้วเหรอ โอ้ มาจ่ายตังค์เอาถังมาคืน โอ้ มาจ่ายตังค์เอาถังมาคืน ขอบคุณหลายๆ ปิดร้านแล้วบ่
กำลังสิปิด เอาแฟบให้จัก 20 บาทนะ
เอาแบบ 20 บาทเนาะ ครับผม โอโม่ 20 บาท น้องอะ 165 185 เออ ครับผม
70 นี่จักบาท เหลืออีก 15 บาท
อันนี้ก็เป็นเถ้าแก่ร้านอาหารตามสั่งบ้านเฮา ลาบน้ำตก เพิ่นซื้อโต โตซื้อเพิ่น เพิ่นใกล้สิปิดร้านแล้ว เพิ่นก็มาเคลียร์มาอุดหนุน จนนาทีสุดท้ายโลด จนที่ 3 ทุ่มก็ยังมาหากันอยู่ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง สิได้เป็นกำลังใจ อดเอา ผู้ใดกำลังเริ่มต้น กำลังนั่นขึ้นใหม่ ได้หนทางได้หลายขึ้นพี่น้อง เมื่อกี้ผมเว้าเนาะ ไอ้เรื่องที่ว่า ผมก็สิได้หลายขึ้น เดือนหน้ามันเฉลี่ยตกมื้อละ 1,700 เด้พี่น้อง สิบ่ได้เฮกันเลยติบัดนี้ เจ็ดมันบ่แม่นว่าเจ็ดตรงนี้ มันเจ็ดกว่า มื้อนี้ก็ตกมื้อละ เดือนกันยาก็ตกมื้อละ 1,600 กว่าบาท มันก็ขยับขึ้นมาแล้ว ผมก็ดีใจอยู่ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง เงินหาง่ายพี่น้อง หาให้ถูกวิธี ค้าขายนี่แฮ่งง่าย ซื้อมาขายไป บวกกำไรนิดหน่อย จำไว้เด้อพี่น้อง อย่าสิย้าน อย่าสิท้อ เอาอะไรคุณพี่ ครับผม ลูกสาวขายของพี่น้อง ขนมอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ ขนมมีนิดหน่อย พอให้มีเสียงเด็กเข้าบ้าน อาจจะไม่ถูกใจผู้ใหญ่เท่าไหร่ ถ่ายไปนะ มันก็มีอันลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ พี่น้อง ครับ ไม่เน้นขายขนมพี่
เน้นขายเหล้ากับเบียร์เลยนะ
ถ้ากินเบียร์ก็เลกับแกล้ม <laughs> สำหรับพี่น้อง ตู้บุญเติมเด้อ ผู้ใดสิเฮ็ดก็เฮ็ด ห่างจากตู้เก่า ห่างจากตู้เดิม 100 เมตร เป็นแฟรนไชส์ จ่ายเงินเข้าไปครั้งแรก 12,000 บาท 12,000 บาท แบ่งเป็นค่าแฟรนไชส์ 7,000 เติมครั้งแรก 5,000 5,000 นี่เวลาลูกค้ามาเติมแล้ว เฮาก็ได้เงินคืนคือเก่าพี่น้อง แล้วก็ลีโอสองขวดลูก จ้า คุณพี่สุดหล่อมา รอบสาม จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในร้าน ย่างวนไปเวียนมาขายได้ เว้ากันค่อยๆ พี่น้อง คนไทยกินเหล้ากินเบียร์เก่งเก่ง ขายกันอยู่เบิดมื้อล่ะ ขายกันอยู่เบิดมื้อ สาวขาย รอบนี้พอแล้วใช่ไหม <laughs> พรุ่งนี้วันจันทร์เด้อ <laughs> ครับผม ขอบคุณครับ เบาๆ ชิวๆ พี่น้อง ไอ้พวกนี้ก็คือกันพี่น้อง ผมก็พยายามต่อรองกับเขาอยู่ ต่อรองกับเขาอยู่นะ ว่าซื้อเยอะปานนี้ ขายราคาส่งให้บ่ได้บ่ เดี๋ยวอยากได้ราคาส่งแบบว่า ต่อไปอ่ะ สิเป็นร้านค้าส่งอะพี่น้อง ตอนนี้คือประสบความสำเร็จไปแล้วชิ้นหนึ่ง ตั้งไว้ เดี๋ยวต่อไปก็สิเจรจากับเจ้าอื่น ชนิดอื่น อย่างน้ำเนี่ย ซื้ออาทิตย์ละ 300 แพ็ค ก็ต้องเว้ากันแหน่จักหน่อย ซื้อหลายปานนี้ ราคาก็ต้องถูกลง แล้วก็ผมก็ต้องได้กำไรหลายขึ้น บ่แม่นว่าซื้อหลายปานใดก็ได้เท่าเก่า ซื้อหลายปานใดก็ได้เท่าเก่า บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง อาทิตย์ละ 300 แพ็คนี่ ทุกอย่าง ฝนดีดีพี่น้อง อาทิตย์เนี่ย ตกตลอด ตกเช้าตกแลง ทีแรกก็ตกใจแล้วว่า เอ๊ะ ขายได้บ่น้อ คือตกยามลูกค้ามา เอาไปเอามา ปรับตัวได้ทั้งลูกค้าทั้งอันพ่อค้า บ่ย้านจักหน่อยฝนตกอะ ฝนตกก็ขายได้คือเก่า แล้วก็ลูกค้าก็มาซื้อได้คือเก่า บ่ย้านฟ้าย้านฝน ได้เวลาเขาเจ้าก็ขี่รถผ่าฝนมาโลด เป็นห่วงแต่ว่าอันร้านค้าสิปิดก่อนบ่ บ่ปิดเด้อ หาเงินน่ะ เพราะว่าที่ฝนตกไฟดับ ถ้าบ่ 3 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มขึ้นไป บ่มีปิดเด้อครับ ฝนดีก็ดีไป บ่ได้ย้านได้งึด ตกลงมาโลด ตกลงมาก็เย็นดี แฉะปานใด เปียกปานใด คนก็มาซื้อคือเก่า จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็เลยเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่า ผู้ใดทำมาค้าขายก็ให้สู้ ผู้ใดสิเฮ็ดสิทำก็เบิ่งผมเป็นตัวอย่าง อันใดเป็นแฟรนไชส์ลงทุนเท่าใดก็เอาเข้ามาในร้านเฮา อันใดซื้อมาขาย ซื้อเงินสด เฮาซื้อหลายก็ต่อรองเขา ให้มันเป็นแบบในราคาส่งให้ได้ ผมเริ่มเฮ็ดได้แล้วครับ เพราะว่าผมซื้อหลาย ผมเริ่มบีบเซลส์แล้วว่าผม ว่าซั่นผมก็สิบ่เอาเด้ ก็เริ่มนั่นแล้ว มันก็สิทำให้เฮาเนี่ยยอดขายต่อขวดต่อลังได้หลายขึ้นพี่น้อง แล้วก็จั่งซั้นล่ะ ฟังเบิ่ง หารัฐบาลเขาแจกเงิน หาเงินมันสะพัด รายได้มันก็สิหลายขึ้น ตอนนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องอันเขาเจ้ามาเฮ็ดงานก่อสร้าง มาซื้อของพี่น้องหน้าใหม่ๆ นะ เหล้าเบียร์ ทุกอันทุกอย่าง ขายดีเหมือนจะนาย สภาพแวดล้อมแต่ละมื้อมันบ่คือเก่าตลอด คนเขาเคลื่อนไหว จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตาม ผู้ใดสิเฮ็ดสิทำนำก็เฮ็ดไปโลด แล้วก็ผู้ใดมักผมก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่ เบิ่งโฆษณาให้จบ จั่งซั้นล่ะเด้อพี่น้อง กราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ